กราบทักทายสบายดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ช่วงค่ำๆครับผมปู่โทรมา เพิ่นว่า ผีแม่ยิ่งมาบอกเลขมาหาคนบอกเลขสามตัวเลยเพิ่นว่า แต่ว่าหลังจากที่ผีแม่ยิ่งลงไปแล้วห้าทุ่มเป็นภูมิเจ้าที่ พาผีมาเต็มกุฏิเพิ่นว่าบ่จักผีเปรตบ่จักผีหัวขาดผีแม่ยิ่งก็มาคือกัน แต่ว่ามีแต่ภูมิเจ้าที่ขึ้นไปนั่งคุยกับปู่ได้เพิ่นว่าอยู่เทิงกุฏิคุยกันตั้งแต่ห้าทุ่ม จนฮอดตีสาม ภูมิเจ้าที่ก็มาบอกเลข โอ้ยครับผมบอกเลขจังไดเลขสามตัวตรงกันเป๊ะกับผีแม่ยิ่งมาบอกเลย แต่ว่าพอเที่ยงคิดว่าหลายคนหลายท่านอยากรู้จักเนาะครับผมเนาะ ถ้าผู้ใดอยากรู้จักเอาสมุดปากกามาเตรียมไว้ครับผมหรือว่าท่านใดแคปหน้าจอไว้เป็นนั่นก็เตรียมแคปหน้าจอไว้เบิ่ง ไปครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะบ่บอกหลายยายห่างเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงใจพี่น้องไปฟังเสียงปู่ซะก่อนครับที่คุยกันกับพอเที่ยงในโทรศัพท์ แล้วช่วงสุดท้ายพอเที่ยงถึงจะเขียนตัวเลขใส่กระดาษยกให้พี่น้องในแคปหน้าจอเบิ่ง เดี๋ยวไปฟังเบิ่งบางช่วงบางตอน ว่า ว่าภูมิเจ้าที่กับผีแม่ยิ่งมาบอกเป็นเลขสามตัวเลขตัวใดชุดใดเป็นหยังคือว่าตรงกันคักแท้ สิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ต้องไปฟังชัดๆจากปากปู่เนาะครับผมเนาะแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สตาด้า channel ด้วยนะครับ
ฮัลโหล
กราบนมัสการครับปู่
เออยังนอ
อุ้ยผมปลดลืม บันทึกเสียงแหมที่ปู่โทรมาบอกเลขสามตัวผมนั่น เอาเว้าใหม่เนี่ยปู่เว้าใหม่เนี่ย
อัน สามตัวสองตัวก็เอาเด้อ
เป็นเป็นความฝันเป็นความฝันหรือว่าภูมิเจ้าที่มาบอก
ก็เอาเด้อ มีสี่หาง เออมันมีสี่หาง
บอกมันเป็นความฝันหรือว่าภูมิเจ้าที่มาบอกปู่
ซึ่ง ซึ่งพุ่มที่เขาบอกซึ่งความฝันนะ
อ๋อมันเข้ากันเลยบ่ครับ
มันเข้ากัน เออเข้ากันเลย
ภูมิเจ้าที่เพิ่นมาคนเดียวบ่มามาแต่เพิ่นบ่หรือมากับผีหัวขาด
เพิ่นมามาเบิดทุกคนเลยทั้งผีหัวกาทั้ง
โอ้
ผีอันตายโหงทั้งผีบ่ มีญาติ
โอ้ยคักแท้ครับปู่
มาประมาณบาง เก้ากว่าคนนะ
โอ้ย จวนสิบ่ล้นกุฏิเพิ่นบ่
ว่า ก็เพิ่นขึ้นนั่งผู้เดียวผู้ที่ผู้
โอ้เพิ่นขึ้นเพิ่นภูมิ
พวกลูกน้องเพิ่นกันอยู่กลางเนี่ย
ภูมิเพิ่นจะขึ้นผู้เดียวว่าซั่นซะครับผมขึ้นกุฏิปู่
เออ
อ๋อ
บานี้เลขสามตัวห้าแปดสองกับหกสอง
ครับ
อันกับหกสอง
ห้าแปดสองกับหกสองเนาะครับ ปู่เนาะเพราะว่าพอเที่ยงจำได้อยู่ว่า
เออบานี้ก็เลขเลขตัวเก่าเก่าเด้ออันศูนย์เจ็ดกับอันศูนย์เก้าเด้อศูนย์เก้าเลขบน
อ๋อคลิปแรกนั่นบอกครับผม
ศูนย์เจ็ดเด็ก เออศูนย์เจ็ดเด็กล่างล่างบอกง่ายล่างก็สองหางบนก็สองหางนะ
ครับ
เพราะว่าอันล่างก็ศูนย์เจ็ดกับอันหกสองนะ
ครับผม
เด็กล่าง มันเด็กบนก็ศูนย์เก้ากับอันแปดสองนะ
ครับ
ก็เลขสองตัว
ห้าแปดสองหกสองแล้วก็ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเนาะครับผมเนาะ
เออ เออนี่ท่านละที่หางก่อนละ
อืม ครับบัดนี้ปู่คือว่ามันไปตรงกับความฝันมันตรงจังไดครับ
มันตรงกับว่าอันฝันว่าผู้หญิงมาหาอันที่
ผู้หญิงมาหาปู่บ่ครับ
เออผู้หญิงมาหาคนเขียนเลขให้ตัวเดียวกันหมดเลยยังว่าทั้งหาคน
เขียนตัวไหนครับปู่
เขียนอันแปดสองนี่ละห้าแปดสอง
ห้าแปดสองตัวเดียวกันกับพุ่มเจ้าที่มาบอกนี้เลยบ่ครับ
เออที่หน้าผากเพิ่นอยู่พุ่มแต่ที่นั่นกะที่หน้าผากเพิ่นกับแปดห้าแปดสองกัน
อ๋อพุ่มเจ้าที่ขึ้นมาคุยมาบอกกับปู่นี่ ปู่แนมเห็นอยู่หน้าผากพุ่มเจ้าที่แม่นบ่ครับ ตัวเลขห้าแปดสองนี่
เออแม่อยู่
อ๋อแต่ว่าผีไม่ยิ่งมานี่มาหาคนนี่ก็มาบอกห้าแปดสองคือกัน
แต่ห้าแปดสองกันเขียนให้ใช้กระดาษ
อ๋อครับผม
หมูมามาก็ยังเห็นอยู่เลยแจ้งมายังเห็นอยู่เลยห้าแปดสอง
ห้าแปดสองนะบ่ครับผม
เออ
โอ้ว่ามันเป็นความฝันอยู่บ่เนี่ยนี่ มันจะบ่เป็นความจริงบ่
มันก็ความจริงนั่นแหล้วยังว่าทั้งฝันทั้งความจริงยังว่า
อืม
มันนั่งคุยกันจนฮอดตีสามหรือจังไง
โอ้
คุยกันจน
นั่งจากจักทุ่มปู่
นั่งแค่ห้าทุ่มแล้ว
โอ้ยนั่งจากห้าทุ่มมาฮอดจนตีสามคุยกับภูมิเจ้าที่น่ะบ่ครับ
เออ เครื่องพุ่มจุดที่เครื่องผู้ผีผู้ยิ่งแหละมาเขียนเลขให้ละนั่งกัน
อ๋อครับ
บาดบาดนี้กับผีผู้ยิ่งบัดเมื่อกับเมื่อก่อนแน่บาด
อื
อ่า
ม
ผู้ขาเมื่อก็เลื่อยอาจารย์ว่าซั่นเลยกราบกราบสามเทื่อเหมือนกันถ้าไปบาดนี้พุ่มถึงเกิดพุ่มที่เอ้าบริกรจะกลับเขาเมื่อเฮือนก็เลื่อยกันอันนี้มึงน่ะพาอยู่มึงดูเสือสองวัน
ครับ อืมยังเห็นเป็นตัวเก่าอยู่บ่ครับปู่แนมเที่ยวสอง
ตัวเก่าตัวเก่าเนี่ย ห้าแปดสองเก้า
ห้าแปดสองตัวเก่าแล้วก็หกสอง
เออ เออ เออ
อืมคือศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้านี่คลิปแรกที่ปู่โทรมาบอกผมเนาะครับเนาะ
คือเจ้าเจ้าตัวนี้เพิ่นบอกว่าอย่าอย่าอย่าป๋าตัวนี้นะมันก็จะเป็นคืออันตัวว่าเก้าหานะ
ครับผมครับบ่ป๋าดอกครับที่เขียนให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเบิดคู่ตัวล่ะครับผมห้าแปดสองหกสองแล้วก็ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
เออบอก เออศูนย์เก้าดีบนศูนย์เจ็ดยาง
ครับจัดไว้แล้วบ่ปู่
แต่ว่า ฮะ
ปู่ซื้อไว้แล้วบ่ครับ
บ่ซื้อให้ญาติโยมซื้อให้
โอ้ญาติโยมเพิ่นซื้อให้
เออ
เพิ่นซื้อให้ตัวเท่าใดล่ะครับปู่
ตัวตัวละแปดแสน
โอ้ตัวละแปดแสนโอ้ยก็ถือมานี่เฮ็ดจังได๋วัดสิบ่เหลื่อมผู้ภาผู้ภาเพิ่นบ่ครับปู่
เออ มาเอาเส้นแถวเส้นดินอันจังหวัดจันทน์นี่ดึกเรื่องรางเบิ่งนี่ว่า
<laughs> ไว้เจ้าหยังคักแน่แต่หมอลำก็จ้างแล้วหนังก็เอามาเบิ่งแล้วสิจะไปจ่ายค่าหยังอีกคันบ่เฮ็ดโบสถ์เฮ็ดศาลา
แล้วก็ มันมันงานมันงานอีกแล้วมันมีต่ออีกแล้วบุญ
อ๋อครับผม
ใบแห้งที่หามือที่หาขึ้นได้บ่
ครับ
บายก็เสาหลายญาติโยมมันเพื่อล้านตัวญาติโยมที่
โอ้โอ้ดีใจนำเพิ่นเด้ครับถ้าออกมานี่เนาะปู่เนาะ
เออ
เอาแสดงความดีใจล่วงหน้าล่ะครับปู่ตัวเลขก็สิเป็นตัวนี้ล่ะแม่นบ่ครับสามตัวห้าแปดสองแล้วก็หกสองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านี่เนาะครับผมเนาะ
เออจังว่า เออ นี่ล่ะจังว่าให้ที่ถือน้ำกันเด้อ
ครับโอ้ยสาธุสาธุสาธุ
บอกญาติโยมเนี่ยเออให้อยู่ดีแห้งว่าปู่จังว่าจังให้เอ่อคือทุกทุกทุกคนที่เป็นนะ
ครับสาธุสาธุสาธุ
เออเป็นไรบ่มันท่านได้ลงที่ไผบ่
ผมลืมผมผมลืมบันทึกเสียงจะว่าผมก็เลยโทรมาหาปู่ใหม่ครับผมก็สิลงมืออื่นนี่แหละครับ
เออลงมืออื่นฮะ
ครับครับผม
บอก ที่ให้นำในเด้อ
ครับที่เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนั่นล่ะครับ
เออละเอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่บาดนี้หาเพิ่นมาขอลายเซ็นอีกงวดหน้า
ครับสาธุสาธุสาธุครับปู่
อืม
เอาสันเอาซ้ำนี้เนาะครับปู่เนาะ
คือ เอ้าท่านนี่ละเจริญพรนะอยู่ดีแห้ง
ครับกราบลาครับปู่สาธุสาธุสาธุครับ
เออเจริญพรเจริญพร
ห้าแปดสองห้าแปดสองผีไม่ยิ่งมาบอกหาคนก็บอกห้าแปดสองภูมิเจ้าที่ขึ้นมาเทิงกุฏิมาบอกกับห้าแปดสองเลขตัวเดียวกันเป๊ะเลยปูว่าล่างหกสองศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้ามาแต่ใส่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้านี่เป็นคลิปแรกที่ปูเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเป็นบ่ฝันเพิ่นนั่งคุยกับภูมิเจ้าที่แหละครับผมเพิ่นมาบอกเนาะศูนย์เจ็ดนี่เป็นล่างศูนย์เก้าเป็นบนเพิ่นก็เลยว่าอย่าลืมเด้อเอาใส่กันไว้แน่เพิ่นว่าให้บอก เอฟ ซี แน่บ่หลายหางดอกห้าแปดสองหกสองศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าครับผม บ่แน่ได้ครับผมท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาของปู่เขาทั้งหกห้าเขาทั้งหกสามแบบตรงๆจังๆเลยครับผมท่านผู้ชมงวดนี้อาจจะได้สามตัว จะจะก็เป็นไปได้เนาะครับผมเนาะเอาครับผมท่านไหนชื่นชอบเกาซื้อปากกามาเขียนไว้เด้อครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลแนวทางของงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดไผมักค่อยจัดครับผมคัดให้เบิ่งพอสนุกสนานเนาะครับผมเนาะเงินในกระเป๋าของท่านใหญ่ผู้ใดตัวใดครับผมเฮามาเข้าจังลงทุนครับผมเฮาบ่มาเข้ากับเบิ่งไปสั่นล่ะครับเบิ่งไปเป็นแนวทางเนาะบ่แน่ครับห้าแปดสอง หกสองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าอาจจะไปตรงกับเลขครูบาอาจารย์หรือว่า ทางใดที่เพิ่นดังๆเคยเข้ามา ตรงกันเป๊ะจังซี่ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องได้ตัดสินใจง่ายเนาะครับผมเนาะเอาสุดท้ายนี้จังไดมาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคด้วยครับเด้อขอให้ถือสามตัวตรงๆสองตัวจังๆผู้ใดซื้อห้าแปดสองไว้ขอให้ถือ เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งเนาะครับผมเนาะหรือว่าผู้ใดซื้อจากที่เป็นเก็บไว้ห้าแปดสองขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง หกสองขอให้เป็นเลขลางมาตรงๆคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนนอกเป็นของซอยขาดซอยขายสีผึ้งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีบางคนสั่งไปแล้วกลับมาสั่งใหม่ครับผมสั่งไปเจ้าของขายดีแล้วกลับมาสั่งให้ลูกให้เต้าอีกเนาะครับผมเนาะผู้ใดได้ไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เออเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้พ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดพงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา